ร้านติ่มซำร้านใหม่ ซอยท่าอิฐไทรม้านนทบุรี เจ้าของร้านเปิดฟาร์มกุ้งนะคะ ฉะนั้นเมนูที่มีกุ้งคือกุ้งจุกๆ แน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ขนมจีบกุ้งดีมากนะคะ คือกุ้งเนี่ยล้นเลย ล้นทะลักออกมาคีบออกมานี่คือหลุดเนื้อกุ้งออกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะคะเลิศเวอร์นะคะ เต็มปากเต็มคำมากๆ
ร้านปันติ่มซำ
ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งก็อร่อยมากเลยค่ะ แล้วราคาเขาดีมากอะค่ะ แบบยี่สิบสามสิบอะไรอย่างเงี้ยหกสิบบาทถูกมาก อันนี้เป็นขนมจีบใบชะพูอะแปลกดีนะคะ มันจะกลิ่นหอมๆใบชะพู แล้วเขาก็มีเต้าหู้คองแงะด้วยค่ะ ทอดมากรอบๆนะคะ ไม่อมน้ำมันแล้วก็น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มที่เขาทำเองนะคะ
ร้านปันติ่มซำมุมให้เด็กนั่งเล่นวาดนะคะเวลามา
ใครเป็นเต้าหู้คองแงะ lover ก็คิดว่าดีเลยน่าจะชอบจ้ะ
นี่อ่ะ อันนั้นตู้
เขามาจากกระบี่นะคะร้านนี้
ตู้ให้เลือก
มีเมนูสังขยาแครกเกอร์ด้วยสังขยาเขาจะเป็นแบบใสๆนะคะ
ให้เราเลือกเลยทานอะไร
หอมไข่ อร่อยแล้วก็ไม่เคยกินที่ไหนนะคะ ทานคู่กับชาร้อนอร่อยมาก ร้านเขาก็เป็นร้านหนึ่งคูหาเล็กๆนะคะ ตกแต่งแบบสบายๆ cozy นะคะมีห้องแอร์นะคะ
ร้านปันปันติ่มซำค่ะ
ก็นั่งสบายค่ะ เจ้าของน่ารักมากอัธยาศัยดีนะคะ ร้านชื่อปันติ่มซำ ทานติ่มซำแล้วในทุกๆเข่งเนี่ยเขาก็จะนำเงินไปบริจาคด้วยนะคะ แนะนำค่ะ
คนหล่อคนนี้พามากินนะคะคนหล่อเห็นแม่อยากทานก็เลยพามา ค่ะน่ารักนะผู้ชาย
สวัสดีค่ะ นี้เรามาอยู่ที่ร้านปันติ่มซำในซอยท่าอิฐค่ะ มาตามกระแสใน TikTok มาชิมนะเป็นอะไรติ่มซำรสจัดจ้านของคนใต้เราก็เลยมา อันนี้เป็นบะกุเตค่ะ อาหารตามสั่งอาหารที่เราสั่งในตู้นี่อันนี้ของผู้ชายอันนั้นของคุณแม่ นี่เราสั่งน้ำกระเจี๊ยบค่ะ อันนี้เราก็มาทานกันนะคะ
อิ่มแล้วนะคะทานไม่หมดอันนี้เรากลับบ้าน อันนี้ทางร้านให้น้ำจิ้มมาด้วย ทางร้านไม่ได้ขายน้ำจิ้มนะคะ พอดีวันนี้ไม่ได้เล่นพริก นะได้น้ำจิ้มก็ให้น้ำจิ้มด้วยไม่ห่วงน้ำจิ้มค่ะมีบะกุเตเราทานไม่หมดทานไปนิดเดียวก็กลับอิ่มแล้วค่ะ นี่ นะ ทางร้านให้น้ำจิ้มกลับไม่ฮุกไม่ห่วงน้ำจิ้มนะคะอันนี้คือน้ำจิ้ม ไม่ต้องซื้อค่ะ